โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกับพบรายการชนะที่คลิปทองอีกแล้ว นะครับผมวันนี้นะครับออยู่กันที่ห้องของผมเองนะครับ วันนี้จะมาบอกสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ <laughs> ทำไมถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้เพราะว่านี่เลย นี่ครับ สิ่งนี้ เพราะความจริงแล้วผมเล่น FiveM ทุกวันนะครับ แต่ว่าอ้าวพี่พี่เล่นทุกวันแล้วทำไมพี่ไม่ได้ทำคลิปเลย เดี๋ยวสักครู่ขอที่นั่งดีๆกัน พอดีช่วงนี้ทำธุรกิจใน FiveM นะครับนี่ ถอยเก้าอี้ตัวใหม่มานั่งสบายมากนะครับ ที่ว่าทำธุรกิจนี่คือ ขายของในเกมนะครับ คือทุกครั้งที่เรา on อยู่ในเซิร์ฟ FiveM เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้ เราก็จะได้ของที่ออนไลน์ทุกชั่วโมง หรือว่าทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่าการที่เรา เอ เอฟ เค เนี่ยก็จะเอา เอาของตรงเนี้ยเอาไป craft เอาไปขายของได้ที่มันต้องใช้นะครับเนาะตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ หรือว่าบางทีเราก็ไปทำตามออเดอร์ที่เขาสั่ง ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งรายได้ต่อวันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็ได้มากสุดวันหนึ่งนะก็ก็ประมาณก็เกือบเกือบ เกือบเกือบสองร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบ basic มาตรฐานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ห้าสิบบาท นะครับนะตั้งตั้งแต่ห้าสิบบาทเลยนะ ถ้าน้อยสุดก็จะห้าสิบบาท ประมาณนั้น คือนะอ่ะทุกวันเนี่ยผมทำประมาณนี้นะครับจนกระทั่งเนี่ยผมซื้อเนี่ยผม <laughs> ขนรักแร้ออก ผมซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ ซื้อ ซี พี ยู ใหม่ ไอ ซี พี ยู ตัวที่เขียนตอนนั้นนะครับว่าเราจะเปลี่ยนใหม่เนาะแล้วก็ ผมซื้อพัดลม ซี พี ยู มาใหม่นะ พวกซิงค์เซิงแต่ว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ พอดีว่า บอร์ดที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น mini เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งความจริงแล้วไอ้เจ้าตัวพัดลมที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันเป็น อ่า เอ ที เอ็กซ์ เนาะมันไม่ใช่มินินะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเอาใส่บอร์ดตัวเดียวกันไม่ได้ นะครับ เพราะว่าฐานพัดลมเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันครับ ถ้าเป็น mini เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยต้องใช้ด้านหนึ่งที่มันยาวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งความกว้างเนี่ย ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันใส่ด้วยกันได้ไหมบอกเลยว่า ไม่ได้นะครับ ในตอนที่ใส่ไม่ได้นะคือพยายามจะแปลงพยายามจะอะไรละมัน ไม่สะดวกอ่ะมันไม่ดีนะครับ แปลงแล้วมันไม่ดีเลย ตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยนะ นะก็ให้ดูนะครับว่าแบบเออผมผม on FiveM อยู่ทุกวันนะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่าอย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็รอ ก็คงต้องรออีกหน่อยนะครับ เพราะว่าคือคลิปวิดีโอเนี่ยจะพยายามทำคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้แล้วกันเนาะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ จริงๆ ช่วงนี้ก็นอนน้อยด้วย เพราะว่า อ่ามันสอบนะครับ มันเป็นช่วงสอบด้วย แล้วก็ผนวกกับ อ่ อยู่ในเกมก็หาเงินได้นะครับ ก็เลยโอเค ก็ดีก็ดี นะครับ ตอนนี้ก็เซิร์ฟรีละนะครับ อยู่ในเซิร์ฟไหนบอกเลยอ่าบอกเลยนะครับ อยู่ใน Easy เหมือนเดิมนะครับ ใน Easy เออ นั่นแหละ จะพูดซ้ำทำไม <laughs> นะครับ ก็อยู่ในประเทศ Easy เหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่า เรียกว่า on on ทุกวันนะครับ on ทั้งวัน on ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เช้ายัน ยันเช้าอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะพยายาม ปิดคอมวันละประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ วิดีโอสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันค่อนข้างทำงานหนักนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะอัดเนี่ย ด้วยประเทศที่ว่า มีสามร้อยคนบวกนะครับ ซึ่งเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สี่ร้อยทุกวันเลย เพราะว่า มี war แก๊งกัน มีจบ war กัน มีอะไรทุกวันเลยนะครับ คือแก๊งในประเทศเนี่ยมีเป็นสิบแก๊งนะครับ แต่ว่า เขา war กันทุกวัน ตีกันทุกวันนะครับ แล้วก็ มีจบ war แก๊งนี้กับแก๊งนี้ก็ไปเริ่มแก๊งใหม่แก๊งใหม่ต่อก็ตีกันต่ออย่างเงี้ย อ่า มันจะวนกันอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย ทำให้ คนมันสี่ร้อยแล้วก็อัดคลิปไม่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแค่เล่นธรรมดานี่คือแบบค้างยาวเลย นะครับ ก็เลย ต้องรอต้องรอคอมใหม่ดีกว่าเนาะรอคอมใหม่ดีกว่า อืม ก็ นั่นแหละครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า เดือนภายในเดือนหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กมาใหม่เครื่องนี้ด้วยนะ ก็เท่ากับผมมีคอมสามเครื่องเลยนะครับ ก็จะผัดกันทำงานได้หมดเลย เพราะว่าสามเครื่องนี้บอกเลยว่าประสิทธิภาพไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยนะครับเครื่องนึงจะแรงมากนะครับ ก็การ์ดจอคาดว่าจะใช้หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้หนึ่งศูนย์หกศูนย์ไปเลยนะ เพราะว่า rate ราคามือสองก็อยู่เท่ากับมือหนึ่งของหนึ่งหกห้าศูนย์แต่ว่า frame rate มากกว่าอะไรมากกว่า นะครับ ซึ่งบอกตรงนี้ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเหมืองเหมืองของจีนแตกด้วยนะครับ ก็เลยมีของมือสองค่อนข้างเข้ามาเยอะ แล้วก็ประสิทธิภาพเราก็น่าจะรู้นะครับว่า ไอ้ขุดอะเอาไปขุดปีหนึ่งสองปีอะมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ถ้าเกิดขุดมาเป็นแบบห้าปีหกปีเงี้ยมันจะแบบ ใช้ได้แป๊บเดียวก็พังเลยนะครับ แล้วอย่างที่รู้นะครับว่าผมลงคลิปอ่า พี ซี Building Simulator มาแล้วนะครับ มันก็จะ ผมก็จะบอกรายละเอียดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ว่าผมศึกษาเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะครับ ก็จะมีแบบพยายามเข้าเว็บ ที่ว่าเว็บขุดอะไรพวกนี้นะ คือจะพยายามแบบหาเงินรายได้ต่อวันให้มันได้เยอะหน่อย นะครับ เพราะว่าผมมีแผนว่าผมจะลงทุนในอนาคต นะครับ เพื่ออนาคตของผมของครอบครัวผมด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อน เนาะ เพราะว่าอาชีพในอนาคต ผมไม่รู้นะครับว่าผมได้เรียนครูแล้วจะเป็นครูหรือเปล่านะ เพราะว่า อัตราคนที่เรียนจบกับอัตราที่เขารับบรรจุเนี่ยมันมีน้อยกว่ากันมากเหลือเกิน นะครับนะน้อยกว่ากันแบบหลายสิบหลายร้อยเท่าเลย นะครับ ก็เลยแบบหวั่นๆเหมือนกันนะ ก็เลย อ่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมมีเงินเย็นนะครับ ก็คือมีเงินทุนสำรองพอสมควรเยอะอยู่นะครับ ก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้ผมต้องวางอนาคตแล้วว่า ถ้าไม่ได้ไปต่อเนี่ย เราจะเริ่มทำอะไรตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ถ้าเราได้เป็นครูในอนาคตแล้วเนี่ย อ่าไอ้ที่ผมทำตรงเนี้ยก็จะไม่ส่งผลเสียต่ออนาคตของผมด้วยนะครับ ก็เลยพยายามพยายามทำแบบสุดสุดกำลังเต็มที่ตอนนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าทิ้งไหม YouTube ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ขอแค่รอคอมใหม่เฉยๆนะ เพราะว่าคอมเครื่องนี้ทำงานแบบเริ่มอัดวิดีโอเริ่มเริ่มแย่แล้ว พูดตามตรงเริ่มแย่นะ เพราะว่าเปิดเปิดวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสอง ชั่วโมง เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทุกวันเลยนะ มันก็เลยนั่นแหละ คอม คอมมันทำงานหนักพอสมควรนะครับ ก็เลยแบบอืมสงสารมันนะครับ อยากได้คอมใหม่มามากกว่าเนาะ เพราะนั้นตอนนี้ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนี่ยมานั่ง on ยืน on นะครับทำงานในเกมมันก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละนะ ก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่ว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคงั้นก็คลิปนี้นะครับ ก็มาบอกนะครับสำหรับน้องๆที่ทักเข้ามาถามใน Facebook นะครับ คือทักเข้ามาถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกครับ ประมาณ หกเจ็ด คนประมาณนั้นนะว่าเออพี่ทำไมพี่หายไปเลยทำไมไม่ทำคลิปต่อได้ยิ่งไลฟ์ผมรออยู่อะไรเงี้ยเออพี่ก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าเออตอนเนี้ยคอมคอมมันจะไม่ไหวนะครับ คือพูดตามตรงเลยว่าคอมมันแบบไม่โอแล้วอะนะครับ อันนี้ก็ไปนั่ง on ต่อเซิร์ฟรีเสร็จแล้วนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวจะไปทำงานในเกมต่อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดถึงกันอยากเจอคลิปในโทรศัพท์ อยากเห็นหน้า <laughs> ได้ นะครับสำหรับน้องๆที่บอกว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะติดเว็บแคม คอมเครื่องใหม่มาเว็บแคมมีนะครับ ตอนนี้สิวแล้ว แต่ว่ายุบลงไปแล้วนะครับ อ่ะ นอกเรื่องอีกแล้ว โอเค เว็บแคมเดี๋ยวซื้อมาแน่นอนนะครับ หลังจากที่ได้คอมใหม่มาแล้วนะครับ ก็จะไปซื้อพร้อมกันเลย อ่า แล้วก็คอมเนี่ย คาดว่าจะไม่ได้สั่งจาก Advice เหมือนเคยนะครับ คือธรรมดาเนี่ยจะสั่งจาก Advice ใช่ไหม แต่รอบเนี้ยสั่งประกอบเองทำเองลง Windows เองทุกอย่างลงทำเองหมดเลยนะครับ นะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะ แต่ว่าก็คาดว่าน่าจะอีกสักประมาณ สองอาทิตย์ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เลยแบบเป็นห่วง เป็นห่วงเงินเหมือนกันนะครับ แต่สำคัญคือเป็นคน อ่า เป็น เป็นคนที่เป็นห่วงครอบครัวมากนะครับ จะพยายามนึกถึงครอบครัวตลอดนะ ไม่ต้องพยายามหรอก มันนึกขึ้นมาเองเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เออ ไม่ ไม่ค่อยอยากไปไหนมาไหนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าธรรมดาก็ อ่า แค่ต้องไปตลาดทีนึงซื้อของซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะลุ้นพอสมควรแล้วนะว่าวันนี้จะเป็นหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ครับงั้นก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอกำลังใจสักหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้จะซื้อคอมแล้วนะครับ ผมขอกำลังใจคลิปนี้สักห้าไลค์ได้ไหม ขอสักห้าไลค์ นะครับ เพื่อคอมเครื่องใหม่เว็บแคมคลิปวิดีโอแบบใหม่ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำซับให้ใต้ใต้คลิปแล้ว คือบอกมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ทำ นะครับ อ่า มันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าคอมมันไม่ดีนะครับ โทรศัพท์มันก็ก็เก่าอะครับ โทรศัพท์ <laughs> นะมันจะทำอะไรมันก็ยากไปหมดเลยนะครับ นะก็คลิปนี้ขอเป็นกำลังใจห้าไลค์แล้วกัน นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ